สวัสดีค่ะทุกคน วันนี้อยู่กับน้องพริ้งนะคะ PUBG Mobile นะคะ มีโปรโมชั่นคูณสอง ยู ซี โอ้โหบอกเลยว่าคุ้มค่ามากๆเลยนะคะ พลาดไม่ได้แล้วนะคะ ทุกคนมีถึงวันที่ สามสิบ พฤศจิกายนนี้เท่านั้นนะคะ เดี๋ยวเราไปดูตัวอย่างกันนะคะทุกคน
นะคะแล้วก็มาที่ของขวัญเติมเงิน ตรงนี้เลยนะคะ ยู ซี ที่ซื้อทั้งหมดนะทุกคนเนี่ยดูดิ เติม ยู ซี เยอะมากนะคะ เหมือนประมาณว่าเติมร้อยเติมสองร้อย ยู ซี ได้คืนสองร้อย ยู ซี เติมพัน ยู ซี ได้คืนพัน ยู ซี อะไรแบบนี้นะคะ ก็คือคุ้มค่ามากเลยนะคะทุกคน โอเค ทุกคนก็จัดกันได้เลยเนาะ นี่หกร้อยหกสิบ ยู ซี สองร้อยสี่สิบ ยู ซี สามร้อย เก้าร้อย พันห้า สามพัน หกพันนะคะ หกพันได้หกพันนะเอาง่ายๆ โอ้โห คุ้มมากๆเลยทุกคน ถ้าใคร จัดนะคะ ปกติเติมอยู่แล้วนะคะ ก็ต้องจัดแล้ว เพราะว่า ไม่เคยมีมาก่อนนะคะ คุ้มแน่นอน สวัสดีครับผม